ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม IT02 นะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ demo ของคอนโดสตรอเบอรี่ค่ะ จากที่พวกเราได้ทำการออกแบบเอาไว้ในวิชา RM นะคะ หลังจากนั้นพวกเราได้ทำการสร้างโครงเหล็กขึ้นมาค่ะ เพื่อเสริมความแข็งแรงของคอนโดสตรอเบอรี่นะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีการตัดแผ่นอะคริลิกและทำการเจาะรูตัดรูปแบบตามที่ได้ออกแบบเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราได้มีการทำท่อนะคะ เอาไว้สำหรับปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ เพื่อวางระบบน้ำนะคะ และมีพัดลมสำหรับระบายความชื้นค่ะ ส่วนทางด้านหลังจะเป็น ตัวทำความเย็นเปลเทียนะคะ จากตอนแรกวางแผนเอาไว้ว่าจะใช้ชั้นละ 2 ตัว แต่เนื่องจากมีปัญหาเกิดขึ้น เราจึงใช้ชั้นละ 4 ตัวค่ะ และทางด้านนี้จะเป็น power supply นะคะ ส่วนตรงนี้ จะเป็น ที่วัดอุณหภูมินะคะ จากตอนนี้ได้เปิดการทำงานแล้ว สามารถลดอุณหภูมิได้ถึง 24.4 ค่ะ ซึ่งจากที่เห็นนะคะ ปริมาตรของคอนโดสตรอเบอรี่ในรูปแบบเดิมมันมีมากเกินไปทำให้พวกเราต้องสร้างที่กั้นตรงนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อลด ปริมาตรลงนะคะ ในตัวอย่างนี้จะเป็นแค่ฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ยังไม่ได้ทำจริงนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เอาไว้วัดอุณหภูมิค่ะ คือ เอาไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่า เมื่อทำการทดลองทำความเย็นแล้ว ปรากฏว่าในปริมาตรระดับ ตามเดิมนะคะ เราไม่สามารถทำให้อุณหภูมิออกมาได้ตามที่วางแผนเอาไว้ค่ะ ส่วนระบบน้ำนะคะ เราได้ทำการต่อท่อและวางแผนระบบน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนนี้เหลือเพียงแค่นำปั๊มน้ำมาต่อกับท่อแล้วก็ถังเก็บน้ำนะคะ เราก็จะสามารถหมุนเวียนระบบน้ำได้ตามที่คาดคะเนเอาไว้แน่นอนค่ะ นะคะ จากตรงนี้แล้วเรายังเหลือส่วนของการให้แสงนะคะ ซึ่ง เราประสบปัญหานะคะ คือสินค้ายังส่งมาไม่ถึงค่ะ เราจึงไม่ได้สามารถถ่ายใน demo ครั้งนี้ได้นะคะ ส่วน จากภาพรวมทั้งหมดนะคะ ระบบความเย็นของเราสามารถมีความเป็นไปได้มากขึ้นที่สุดค่ะ อาจจะต้องมีการลดปริมาตรลงให้รัดกุมกว่านี้ค่ะ คือจากที่เห็นนะคะ เมื่อทำการลดปริมาตรลงจะสามารถลดอุณหภูมิได้ลงเรื่อยๆค่ะ การนำเสนอของพวกเราขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ